คือเป็น ใครก็ตามเป็นนายกในยุคนี้สมัยนี้เหนื่อยมาก กับการที่จะถูกหยิบยกเอาคำพูดที่เคยพูดเอาไว้ แม้เวลาจะเปลี่ยนไป เอามาย้อนความเนี่ยเป็นต้นว่าที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์กับ The Standard ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ที่ท่านบอกว่ายังไงนะ ไม่เคยพูดนะ เรื่องยกเลิกการเกณฑ์ทหารน่ะ
คือท่านบอกว่าเรื่องการเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจผมไม่เคยบอกยกเลิกผมไม่เข้าใจการยกเลิกหมายความว่าอย่างไรแต่พรรคเพื่อไทยชัดเจนและผมก็พูดตลอดทุกเวที
ไหนต้องฟังอีกสักนิดหนึ่งขออนุญาต Standard นะ
เรื่องเกณฑ์ทหารสมัครใจ ผมไม่เคยบอกยกเลิกผมไม่เข้าใจคำว่ายกเลิกนี่หมายความว่าอะไรไม่ให้มีอีกแล้วไม่ให้มีฐานอีกแล้วแล้วคนที่เกษียณไปตายไปหรือว่า จะให้กำลังกองทัพไม่มีเลยผมไม่ทราบผมไม่รู้ใช่ไหมครับแต่พรรคเพื่อไทยชัดเจนและผมพูดต่อทุกเวที ว่าเป็นเรื่องของการสมัครใจเกณฑ์ทหาร ให้พี่น้องมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพให้ได้ ใช่ไหมครับผมก็มีการพูดคุยทุกอย่างก็อยู่ในกรอบที่เราพูดคุยกัน
นี่ เมื่อวานนี้ มีการรีทวิตข้อความของคุณเศรษฐาในอดีตตอนที่หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยน้องไบร์ท
มี ใช่ค่ะคือเหมือนกับเป็นการแถลงนโยบายเมื่อวันที่30มกราต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
นั่นฮะ
คุณเศรษฐาเขียนว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารแล้วก็ยกนิ้วโป้งขึ้นมา2นิ้วเนี่ยค่ะเป็นการทวีตนโยบายของทางพรรคเพื่อไทยอะค่ะเนี่ยที่บอกว่าเพื่อไทยยก3ข้อชูลดขนาดกองทัพปรับลดงบยกเลิกเกณฑ์ทหารนี่แหละคุณเศรษฐาเอาอันนี้มาแล้วก็เขียนว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารแล้วก็ชูนิ้วโป้ง2อันเหมือนแบบเยี่ยมเนี่ยค่ะ
แล้วมีทวิตหนึ่ง ลักษณะก็คือคงจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารในทำนองว่าการเกณฑ์ทหารเป็นความจำเป็นต่อความมั่นคงของชาติ แล้วปรากฏว่ามีคนไปขุดขึ้นมา ว่าคุณเศรษฐาลักษณะคือออกมาโต้ หยิบเอาข้อความนี้แล้วก็โต้ว่าข้อแรก ท่านบอกว่าการเกณฑ์ทหารจำเป็นต่อความมั่นคงของชาติและเป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจดี
ทำให้ประเทศอื่นค้าขายกับเราผมเห็นด้วยแต่ส่วนเดียวคือความมั่นคงเป็นรากฐานของเศรษฐกิจที่ดีแต่ผมไม่เห็นด้วยว่าการบังคับเกณฑ์ทหารเป็นความจำเป็นต่อความมั่นคงซ้ำยังส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจ
แต่ข้อสำคัญคืออีกอันหนึ่ง
ข้อที่2ค่ะคุณเศรษฐาเขียนเอาไว้เมื่อวันที่17เมษายนบอกท่านกล่าวว่าปัจจุบันทหารก็สมัครใจอยู่แล้วแต่ไม่พอต่อความจำเป็นจึงต้องมีระบบเกณฑ์ซึ่งผมไม่เห็นด้วย
นี่แหละท่านผู้ชม ก็แปลว่าคุณเศรษฐาเคยบอกว่าไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยกับการเกณฑ์ทหารบอก
ที่บอกว่าฐานปัจจุบันสมัครใจอยู่แล้วแต่ไม่พอต่อความจำเป็นจึงต้องมีระบบเกณฑ์
ผมไม่เห็นด้วยและจะผลักดันให้ทหารกองทัพมาจากการสมัครใจเต็มรูปแบบเท่านั้นด้วยหลักคิดว่าขนาดของกำลังพลในปัจจุบันนั้นใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้สอดคล้องกับการรักษาความมั่นคงอย่างแท้จริง
ซ้ำยังส่งผลเสีย
ต่อระบบเศรษฐกิจในการดึงคนบางกลุ่มออกจากระบบเศรษฐกิจไปทำหน้าที่เป็นทหารเกณฑ์
อ่ะท่านผู้ชมอย่างที่บอกไป นี่คือประเด็นที่พูดอะไรไป มันก็จะมีกรณีย้อนรอยกลับมาให้ต้องวิพากษ์วิจารณ์กัน เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเหน็ดเหนื่อย ใครจะเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนี่หยิบกันขึ้นมาใหญ่เลยท่านผู้ชมฮะ 7:40 น.เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนช่วงหน้าครู่เดียวครับ